ไปเลยค่อยๆไปเลย สวัสดีครับวันนี้ก็นี่ รีโวนะครับลุยน้ำบรรทุกปาล์มน้ำแม่เจ้าโวยนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับก็โอ้โหนี่น้ำท่วมดีซะเหลือเกินนะนี่ดู นี่ยก2 นิ้วนะครับนี่ถ้าไม่ยกก็อาจจะจมไปแล้วนะข้างหน้า
นี่จะตดเบือกนะหรือว่าบึ้ง
นี่โอ้โหดูนี่ความลำบากนะครับ รีโวเรานะเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะนี่ดูด้านหน้ากันบ้าง ถ่ายก็ยากนะครับ ขับก็ยากนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงที่ ต่ำที่สุดแล้วนะแปลงรอบๆข้างเขาถมหมดแล้วนะของเรานี่ต่ำสุดเลย แค่แทงข้างนอก ค่อยๆไปครับนี่ระดับน้ำนะนี่ขนาดยก2 นิ้วนะเนี่ยโอ้โหเกือบถึงป้ายทะเบียนกันเลยทีเดียวเชียว หาชมได้ยากมากนะแบบนี้ ไอ้ดีมัน
ลากนู้ไม่ใช่หมาได้ไปลงสามลง
แรง ก็รอบแล้วเราก็เอาแทรกเตอร์มานะ ไม่ใช่โฟโลดันไปค่อยๆดันไปนะครับเพราะว่า นะเดี๋ยวโดนใบพัดหม้อน้ำอะไรหลายเรื่องนะ
ตู้แล้วเขา
ไปค่อยๆไป นะครับก็เอารีโวมาดำน้ำเล่นนะ
เออเนี่ยลงกันกันนะ
ก็เถียงกอกประตูพอดี
เจ็บได้ไม่ได้เจ็บเม็ดยังซองแถวนี้ มันลอยเจ็บหายว่าไอ้นู่นละ
แต่ว่าอยู่ง่ายกว่าบนพื้นนะ โอ้โห โคตรดัก โคตรโหดเลยนะนี่ต้องยืมเรือดำน้ำไม่ใช่ต้องเรือดำน้ำ รีโวลุยน้ำนะค่อยๆนะอย่าให้รถดับเว้ย โชเฟอร์สาวนะขับรถลุยน้ำอีกแล้วเช่นเคยนะวันนี้โอ้โหนี่ถ่ายก็เดินยังลำบากเลยนะเนี่ย แม่ตากล้องคงจะเปียก แน่นอนแบบนี้นะ นี่ครับช่วงเลี้ยวเนี่ยมันจะลึกมากนะ โอ้โหไม่ทันแล้วเปียกแล้วตอนนี้ รีโวลุยน้ำบรรทุกปาล์มแล้วนี่หาชมไม่ได้ง่ายๆนะครับเนี่ย ตอนนี้กางเกงก็เปียกหมดแล้ว นี่ดูครับโอ้โห ตรงกลางนี่จะลึกเป็นพิเศษเลยนะ ไม่ง่ายก็ไม่ง่ายนั่นเนี่ย แต่มันเป็นดินทรายนะก็ค่อนข้างจะแข็งนะพื้นเนี่ย มันแค่น้ำขังเฉยๆนะดินทรายแน่นๆ จะไปด่างกว่าฮิตตึงก็อยากมาทราย มา ตรงนี้อย่ายุดผุงมาเลยค่อยๆแต่ว่า ตึงก็ตีวงนิดตีขึ้นมา เอาขึ้นมาก้อนเลยมาเลยมาเลยมาเลย บอกลายนะ เอาอยู่ครับไปได้ไปได้ไป ย้ายน้ำเข้ารถครับไม่ต้องเปิดแอร์ ลงจกไว้กันนิดนึง พยายามจับที่สูงๆไว้ตีวงให้กว้างกว่าเดิม ไปแถวริมเลย เดี๋ยว ความจริงมีใครขึ้นบนรถก็ได้
อย่างว่าหน้าใครอะลูกกูเก็บหมดอันเนี้ย
เอาไปก่อนเลย เดี๋ยว รอขึ้นรถก่อน <laughs> เร็วดี โอ้โหนี่ดูครับนี่ ท่วมประจำนะแปลงนี้ รอบก่อนๆใช้แทรกเตอร์นะเดี๋ยวนี้ก็ใช้รีโวไปได้นะยกสอง
ได้
ได้ โอ้โหนี่ เมื่อก่อนก็ รุนกันหน้ามืด นี่ครับเกือบถึงประตูกันเลยทีเดียวเชียวนะเนี่ย โอ้โห โหดครับโหดคลิปนี้ก็ เอาเรื่องนะรีโวลุยน้ำบรรทุกความนะไม่เจ้า แปลงนี้ก็คุ้นเคยกันดีนะ ต้องถ่ายน้ำก่อน มาเลยมาเลย ตรงนี้ก็ไม่ลึกมากครับ เรื่องเอาเรื่อง นะพยายามเกาะฝั่งนู้นไว้โชเฟอร์
อ๋อ
<laughs> นี่ไม่ได้รดน้ำนะแช่น้ำทีเดียวเลย เอาเรื่องเลยแปลงนี้ มา ซ้ายนิดนึง ซ้ายนิดนึงนิดนึงได้
ได้ยัง ทำมาแล้ว สองเงินได้วัน นี่ธรรมดา
นี่ธรรมดาแล้ว นี่ครับคนใจว่าธรรมดามากเลยลึกกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
นั่นน่ะเดินไปกระตึ้งแต่ง
แปลงเนาะ
ไม่มีแม้กระทั่งที่ยื่นตัวนี้
โอ้โหต้องดำน้ำแทงกันเลย
รถยนต์ลงไปถึง
รถยนต์นะรถรุ่น
โดนสู้เลย
รีโวคงไม่ไหวนะแปลงนั้น นี่ดู ดียังมีโคกปาล์มอยู่นะนี่ กรุณาอย่าเปิดแอร์นะครับ นะครับ เอาเรื่องใบนี้ ไม่หมูเลยนะ แต่คลิปนี้ออกไปผมจะได้ หลายซับอยู่เอ้ยหลายวิว มาเลยมาเลย เดี๋ยว แม่ดูยากมากเลย <laughs> อยู่ในน้ำเลยนะ นี่ก็ลุยน้ำท่วมได้นะแบบนี้รีโวนะ แนะนำนะต้องยก2 นิ้วเท่านั้นนะถึงจะมาได้แปลงนี้ ถ้าเรนเจอร์เราน่าจะจมไปแล้วนะ หายวับไปกับตา เรนเจอร์เป็นตัวเตี้ยนะครับ
ดูอะไรเดี๋ยว
ต้องช่วยดูตะไลด้วยนะเพราะตะไลอยู่ในน้ำนะตัวนี้ โอ้ ปกติต้องเอาแทรกเตอร์มาแต่ว่าขี้เกียจต่อหางนะมันค่อนข้างจะเสียเวลาแทรกเตอร์เนี่ยต้องลากเทรลเลอร์มาด้วยนะแปลงนี้อยู่ ไกลจากบ้านอยู่พอสมควรนะ ไอ้ย่าติดไฟเปล่าวะ ต้องไปดูด้านหน้าด้วยเขาลากสายไฟไว้หน้าแปลงนะโอ้จริงเลยเชียว ถ้าน้ำเยอะขนาดนี้ก็ทลายปาล์มอาจจะลอยน้ำได้นะนี่ดู เกาะฝั่งโน้นไว้แล้วก็เลี้ยวมา ดำน้ำครับนี่ต้องยืมเรือดำน้ำกันเลยเดียวเชียว เอาเรื่องเอาเรื่องครับ แต่ล็อกนี้ก็จะสูงกว่าเพื่อนเลย ไปได้ อยู่ตรงกลางไว้ ไปวางนู้นก่อนแล้วก็ค่อยนั้น ขวาก่อนขวาก่อนไปโอเคได้ ฝั่งนี้ไม่มากนะฝั่งนู้นจะต่ำเป็นพิเศษเลย โอเคนะรีโวลุยน้ำบรรทุกปาล์มก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวไปต่อกัน EP 2นะเพื่อไม่ให้มันยาวนานเกิน ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ผม